อืมทีมงานมาฮอดแล้วไปพักยาวๆเราทีนี้ทีมงาน เข้าบ้านพักเป็นที่เรียบร้อย ไปพักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูสถานที่ ก่อนบัดนี้เอาทีมงานเอามาฮอดจอดถึงทุกขั้น เดินทางตลอดปลอดภัย มาฮอดแล้วเอาพักผ่อนกันบัดนี้ หน้าสำนักงาน นะครับพี่น้อง ตอนนี้ รถทีมงานเวทีเครื่องเสียงรถทีมงานแดนเซอร์คอนวอย นะครับศิลปินนักแสดงมาฮอดเบิดแล้วนะครับสำนักงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ ครับ สวัสดีสวีดัสยามมื้อเลี้ยงครับพี่น้องครับสวัสดีครับตื่นแล้วตื่นแล้วบัดนี้ นะครับ มาแต่ศรีสะเกษนะครับ ทีมงานของเฮากลับเข้าสำนักงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บาดที่นี่ก็สิได้พักกันสักวัน นะครับเข้าสำนักงานในรถตู้ลำโพงเฮาเอาแต่เขานะครับ แต่มาฮอด สิได้พักกันสักวันบาดนี่ผู้ใด เมื่อบ้านก็สิได้เมื่อ อยู่บ้านอยู่ซองสักวันนะครับพักกันยาวๆน่าจะประมาณ สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนนะครับ บัดที่นี่จารย์ร้อยก็เลยว่า คุยกันครับ เอาสูงคุยกันครับลูกพี่โจว่าสิพากันมาเปิดร้านกล้วยร้านลาบอยู่นี่ นะครับ หน้าสำนักงานในใต้โฮมมะขามนี่ใต้โฮมซ้ำสานี่ นี่โฮมซ้ำสานี่หรือสิเอาฟังพุ่น ฟังเฮือนอีแม่พุ่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถามอีแม่เพิ่นอยู่ว่า ร้านกาแฟเก่าเพิ่นนี่ เพิ่นนั่นสิ เฮ็ดจังไดนะครับเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพุ่น นะครับร้านกาแฟนี่ก็เหมาะ ว่าสิเอารถคันเหลืองๆรถคันเหลืองๆของพ่อใหญ่โจน่ะเป็นรถคลาสสิกนะนะครับ ว่าสิรถคลาสสิกนะมาลอง จอดแล้วครับ ลองเฮ็ดเบิ่งโอ้ยเรากำลังจีหนัง จีหนังจีหนัง หนังจันลอย <laughs> โอ้ย
จานร้อย
จีหนังขาสำนักงาน จีกินเองบ่หรือจังได
จีกินเองแล้วครับ
โอ้สุดยอดเลยหนังเอามาแต่บ้าน
อืม
หนังจานร้อยนี่ล่ะพี่น้องนี่
นะจานร้อยครับแซ่บนัว
ไอ้ ไอ้เพิ่น ขายอัน ของอยู่นี่ละ เนี่ย เป็นอันของบ้านเฮาตามฤดูกาล แต่เราก็เอาหนังเอาหยังมาเพิ่นขายอยู่นี่ล่ะ ปลาแดกบองปลายังนี่อยู่นี่ บาทที่นี่ ว่าสิพากันเฮ็ดอันนี้ครับพ่อใหญ่โจ เปิดร้านกล้วย
อยู่อยู่พี่อยู่ครับ
นี่แม่นี่แม่
เอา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 คือคือคือ
มันสิได้พักยาวได้เป็นเดือนบ่ได้
กับพ่อกับกับงานนั่นนั่น
แม่นครับนี่ว่าสิเอาต้นมะขามบ่หรือสิเอาฟังเฮือนแม่น เพื่อนพออดเอาฟังคุณหรือสิฟังนี่แต่ได้สิพาพี่น้องไปรอมันก่อนโอ้จีหนังพี่น้อง นี่เอา
ของแท้ของแท้
สิมีร้านเกิดมาเป็นหมู่กันแล้วได้บัดนี้
โอ้ยดีครับดีครับ เฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
ช่วงนี้มันก็ต้องใน เฮ็ดจังซี่สักวัน
ครับ
คันบ่เมื่อบ้านเมื่อบ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดคือเก่า
แม่นครับ
ก็เลยคุยกันกับพ่อใหญ่โจว่าสิพากันเปิดร้านลาบจะว่าพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนในเด้อสนอกว่า
เลยเฮ็ดเลย ร้านลาบร้านก้อยเนาะ
ครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก็ได้
เอาเอา ครับผม
ครับไอ้เราจีหนังหนังจานร้อยเอามาแต่บ้านพุ่นละ ร้านเพิ่นสิขายหยังแหน่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนร้านได้แล้วขายผลไม้รากไม้ อาหารตามฤดูกาล บักกล้วย บักพร้าวหน่อไม้นะครับน้ำผึ้งหน่อไม้ส้มบักกะโตนบักน้ำบักอื้อ นะครับไข่เป็ดไข่ไก่ นี่หนังจานลอยเนี่ย <laughs> แล้วก็ปลาแดกเนาะแม่เนาะเนาะเอ้ยเนาะเออปลาแดกปลาแดกขวด นี่ปลาแดกตอนจานลอยนี่
ปลาแดกตอน
เออปลาแดกตอนจานลอยนะครับเอื้อยเรา เอาอ่อนขายต่อเลยให้เราขายเลยนะ
ตัวใหญ่แซ่บ
<laughs> ครับเอื้อย นี่ บักเขือเทศบักนาวหอมพริกแห้งกระเทียม นะครับแม่นเบิดเลยอยู่นี่ พอสิพากันเปิดร้านลาบพาพี่น้องเบิ่งสถานที่ก่อน <laughs> นี่นะครับหน้าสำนักงานพี่น้อง คุยกันกับพ่อใหญ่โจว่าสิเอาหน้าสำนักงานเลยบ่นะครับหม่องกกบักขามนี่บ่สิได้โซกัน นะครับว่าสิเอา รถคันของเพิ่นนั่นละมาจอดรถอันโบราณเพิ่นนั่นละรถสร้างเหยียบเพิ่นนั่นละ คันเหลืองๆน่ะมาจอดไว้นี่ นะครับจอดไว้นี่แล้วก็เปิดร้านอยู่นี่ติดอันป้ายติดหยังไว้นี่ พอทั้งกลางเว้นโฮมนี่มันสิมาพี่ ตกยามมาแลงโฮมนี่ก็สิมานี่ แต่ว่าคันเฮาไปฟังพุ่นครับบรรยากาศเหมาะอยู่เด้ เนี่ย บางเงื่อนพอออดเนี่ย อันนี้เป็นร้านกาแฟเก่าคาเฟ่เก่าเพิ่น นะครับ แต่คันเฮามาจอดรถไว้นี่เนาะสมมุติเนาะพี่น้องเด้อ ได้บรรยายภาพไปพี่น้องเมื่อก่อน สมมติว่าเฮามาจอดรถเหลืองไว้นี่เนาะให้มันเด่นๆเนาะรถคันนั้น โบราณแล้วนั่นจอดปุ๊บไว้นี่อันนี้ก็ติดป้าย นะครับแต่ว่าเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดเทิงรถเลย นะครับอันนี้ก็ว่างโต๊ะนะครับจัดโต๊ะจักสี่โต๊ะ สี่ชุด สองชุดสามชุดสี่ชุดเอาประมาณนี้ ขับรถไปรถมาก็สิเห็นง่ายครับเนี่ย แล่นไปแล่นมาสิเห็นง่ายอยู่หน้าสำนักงานหมอลำโนพานวิเศษศิลป์เลย นะครับร้อยก้อยด่วนนะครับ จานร้อยก้อยด่วนหรือว่าร้อยซี่ นะครับก็จะมีอ่าวสูงเป็นตาสร้างจานร้อยพ่อใหญ่โจซัก นะครับที่จะร่วมกันนะครับกำลังเบิ่งอยู่ว่าหมองนั่นนะครับนั่นติดกำแพงนั่น นะครับทำเลหมองนั่นแต่มันสิโฮมได้หมองนั้นบ่แดด กับหมองนี่พี่น้องว่าหมองไหนสิเหมาะกว่ากัน นะครับแต่ว่าอีแม่เราเศร้าเฮ็ดแล้วล่ะคาเฟ่อันกาแฟเราเนี่ย เขาจะจุดนี้ นะครับหมองจานเรายืนอยู่นี่ นะครับ หรือสิเอาจุดนั้นนะครับ แต่ส่วนมากร้านค้าก็จะสิอยู่ฝั่งพุ่นเบิดนะครับ นะครับร้านค้าสิอยู่ฝั่งพุ่นเบิดเลยหน้าสำนักงานหนูภารวิเศษศิลป์พุ่นกับร้านค้านะครับ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่อีกคือกัน นะครับอันนี้ก็ เป็นร้านตัดผมอืมทรงสไตล์วินเทจ นะครับเนี่ย ทางไปนี่ก็สิไปพระธาตุขามแก่น ครับทางนี้ก็สิไปบ้านโคกศรี นะครับเนี่ยพี่น้องทางนี้สิฮู้ดี เอาเสียมุมใดดีแจใดดีพี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่ง กันมุมนี้แจนี่ก็สิเขาท่าอยู่เด้ นะครับ เนี่ยแจนี่ เอารถอันพ่อใหญ่โจจอดนี่นะครับหน้าสำนักงาน จัดโต๊ะเนี่ย มันสิมีหลังคาเนี่ย เขาจัดโต๊ะให้พี่น้องนั่งกินข้าวกินน้ำได้ข้างในนะครับเนี่ย หลังคาบังแดดบังฝน นะครับเนี่ยเขาจัดนี่ก็ได้นะครับให้พี่น้อง กินข้าวกินน้ำได้อยู่ในนี้นะครับ ส่วนรถเขาก็สิจอดหมองจานร้อยยืนนี่แหละรถ จานร้อยก็สิค้นก้อยทั้งรถเลยค้นลาบทั้งรถเลยนะครับเนี่ย อาจสิจัดโต๊ะใต้ห่มมะขามนี่น้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเบิดฝนและล่ะนะครับ ทั้งพนก็สิห่มซ้ำสา นะครับ ขีตะเวนขึ้นทั้งพนมันก็สิสาดมาพี่ก็สิเป็นห่ม ตกแรงมากก็สิมันเลยห่มขามนะครับเนี่ยคือตอนนี้จังสิล่ะพี่น้อง เป็นไดคือบอพี่น้องว่า ก็สิมาตัดหญ้าตัดยูนี่ละ นะครับตัดหญ้าตัดหยางออกให้มันเปลี่ยน นะครับ คือบอพี่น้องว่าคือบอช่วงนี้เฮาก็สิได้พักตามที่เพิ่น สั่งมาเนาะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ผู้เพิ่นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นก็บ่กล้าจัดงานเพิ่นก็ยกเลิกซะก่อน นะครับกันทั่วประเทศล่ะพี่น้องเฮาก็ต้อง ให้ความร่วมมือไว้อาลัยนำเพิ่นนะครับเนาะนี่ก็เฮาก็เป็นศิลปิน นะครับหมอร้องหมอลำ นะครับคณะใหญ่ มันก็บ่สามารถออกงานได้เฮาก็ต้อง ให้ ความร่วมมือเพิ่นทางด้าน เสียงเพลงเสียงร้องเสียงลำเฮาก็งดซะก่อนนะครับเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงไว้อาลัยให้เพิ่นนำ นะครับพี่น้องให้ความร่วมมือทาง ราชการเพิ่นพร้อมนะครับเอานี่แหละครับบัดนี้ก็สิเปิดร้านลาบร้านก้อย นะครับเตือพี่น้องผ่านไปผ่านมากับแวะในเด้อครับหน้าสำนักงานหมอลำหนูภารวิเศษศิลป์อยู่บ้านหนองบัวน้อย นะครับตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับกำลังเบิ่งอยู่ว่าสิเอาฟังใดดีสองฟังนะครับคันพี่น้องคอมเมนต์มาเล่นน้ำกันกะแนะนำได้นะครับ ทางนี้ก็สิมีโฮมอยู่ทางนั้นก็ อาจสิ นั่งอยู่พุ่น แต่ว่าคาเฟ่มันต้องได้ปรับปรุงใหม่นะครับแม่เล่า ว่ามันโยดมันพังแล้วนะครับ แต่ว่าทางนี้ก็สิเขาท่า เอาจังว่ากันพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อนะครับ บ่ได้กลับบ้านออกจากร้อยสิบเปิดร้านลาบอยู่นี่ละนะครับเสียประแดกบองมาขายน้ำ นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการรับชม นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับหนูพันธ์พิเศษสินเข้าบ้านพักแล้ว นะครับอีกหนึ่งเดือนเจอกัน